อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่เคารพครับ ผม ฮัจญีอิสมาแอลบินซอและผมมายืนอยู่ที่บนเวทีของห้องแกนบอลรูมในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบว่า ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นวันหยุดเราจะมีการบรรยายศาสนธรรมที่ sinthorn สเต็กเฮาส์ แห่งใหม่ในโครงการสู่ทางอันเที่ยงตรงพี่น้องต้องมากันแต่เช้าเช้า 8 โมงเช้านี้ก็จะมีน้ำชากาแฟให้พี่น้องได้รับประทานกัน หลังจากนั้น 8 โมงครึ่ง ก็จะมีการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยท่านอาจารย์สุกรีบามบาน พอ 9 โมงเช้า อาจารย์อลามูลทรัพย์จะมา พูดคุยกับพี่น้องด้วยเรื่อง อิสลามเชื่อในสิ่งที่เร้นลับหรือไม่ ต่อจากอาจารย์อลาก็คืออาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัด นะครับจะมาพูดกับพี่น้องในหัวข้อ มุมินคือผู้มีชัยทั้งโลกนี้และโลกหน้า 12 นาฬิกาเราจะพักกันนะครับพักเพื่อรับประทานอาหารบุฟเฟ่นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ร่วมละหมาดพร้อมๆกันรวมกันขึ้นมาฟังอาจารย์ยูซุฟพงกาวี จะมาพูดในเรื่อง ทำไมคนเราถึงต้องมีศาสนา ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์มูรีดพีมเสน จะมาพูดในเรื่อง พ่อแม่รังแกฉัน นะครับแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรอาจารย์มูรีดก็จะตอบปัญหาด้วย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง 10 ธันวาคม 2563 เราพบกันณที่ sinthorn สเต็กเฮาส์แห่งใหม่ถนนศรีนครินทร์ซอย 3 สำรองจองที่นั่งกันนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 621 3537 เบอร์เดียวนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้อง sinthorn ครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์